วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 3 มีนาคมพุทธศักราช 2568 วันนี้เป็นวันขึ้น5ค่ำเดือน 4 ปีมะเสง พระในวัดของเรา 45 รูป ลงมาฉัน 31 งดฉัน 14 นาค 3 และก็วันพรุ่งนี้ทราบว่า ถ้าไม่มีภาระ <laughs> ติดขัด พี่น้องชาวมาเลเซีย จะมา ตักบาตรตอนเช้านะลูกหลานประมาณ 40 กว่าคนที่แจ้งข่าวมา ก็ แจ้งข่าวมาแล้วก็ต้อง ได้บอกให้พวก เราก็อยู่ไกลนะช่วยๆเป็นหูเป็นตาเรื่องอาหาร มีแขกมาเพิ่มพูดง่ายๆ แต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะมาหรือไม่มา บางทีอาจจะไปทางอื่นติดธุระ แต่เขาก็นัดมาอย่างนั้นน่ะ นัดว่าจะมาใช้บาตร พอหลวงพ่อเคยไป ประเทศ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาบ้าง หลวงพ่อไปประเทศสิงคโปร์พอสิงคโปร์แล้วก็เลย มาเล อะไรจะเข้ามาเมืองไทย ก็เห็น พี่น้องมาเลก็รู้สึก เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีเหมือนกันนะ แล้วก็ทราบว่า ทางเวียดนามกับ ญี่ปุ่นมา เวียดนามกับญี่ปุ่นจะมีการประชุมอะไร ที่จังหวัดอุดร จากนั้นเขาจะมา ถ่ายทำวิดีโอ ที่พิพิธภัณฑ์ของหลวงตา เพราะเป็นชาวพุทธเขาคงจะได้ไป ประชาสัมพันธ์ ในกลุ่มของเขาในพรรคพวกของเขา หลวงพ่อมึงก็ดีเหมือนกันนั่นแหละ กว้างขวาง กว้างขวางไปเรื่อย สรุปแล้วก็คือพิพิธภัณฑ์ของหลวงตามหาบัวที่ เราได้สร้างได้ทำไปแล้วนะ ใครมาเห็นกับประทับใจนะซึ้ง แล้วก็ความ สวยงาม กับประทับใจกับพี่น้อง ศรัทธาญาติโยมทุก หมู่ทุกเหล่า สรุปแล้วก็คือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ มากราบมาไหว้ สถานที่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านให้ธรรมะ เมื่อท่านจากไปแล้วก็ยังมีสถานที่ให้เคารพสักการะอยู่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง เพราะนั้นพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่มั่นของพวกเรานี่ก็ ลักษณะนั้นนะลูกหลาน คือเป็นสายหลวงปู่มั่น แต่ตามไม่จริงเราก็ไม่ได้แยกอะ ให้เข้าไปแยกสายนั้นแยกสายนี้เป็นสายพุทธะเหมือนกันนั่นนะใช่เป็นสายพุทธะ แต่ว่าการภาวนานะการนำกรรมฐานมาปฏิบัตินะ แต่ว่าศีลและวินัยมันเหมือนกัน ศีลและวินัยเหมือนกัน แต่จะนำธรรมมาประพฤติปฏิบัตินั้น แต่ละท่านแต่ละสาย ก็แยกก็ถนัดสายไหน แต่สายหลวงปู่มั่น ท่านก็ให้ภาวนาพุทโธ ให้ภาวนาพุทโธ เป็นหลักทุกองค์เลยจะเป็นสายหลวงปู่มั่น จะเป็นหลวงปู่เทศหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบ หลวงปู่แหวนหลวงตามหาบัวหลวงปู่ล่า แต่ที่ยังไงก็ยึดพุทโธเป็นหลัก ตามแนวแถวของพุทธะ ตามแนวแถวของหลวงปู่มั่นที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะแนวแนะนำเพราะท่านผ่านมาแล้วท่านรู้มาแล้ว ท่านมีประสบการณ์มาแล้ว ในการภาวนาอย่างนี้ เหมือนกับเรา เหมือนกับการทำมาค้าขาย หรือว่าทำไร่ทำนาหรือทำเกษตรกรรม ท่านทำมาแล้ว รู้มาแล้วเห็นผลมาแล้ว ได้รับผลมาแล้ว ท่านจึงได้ เอาแนวแถวของท่านที่ได้ผ่านมาประสบการณ์ของท่านมาบอกมากล่าว แต่ถึงยังไงก็ องค์อื่นๆท่านก็ได้พูดกับธรรมดาก็ยึดตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น แต่สำหรับหลวงตามหาบัวนะ ท่านพูดชัดเจนกว่าองค์อื่นๆนะ ท่านพูดชัดเจนกว่าองค์อื่นๆเพราะท่านว่า แต่ก่อนเราก็ภาวนา กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกมันเสื่อมท่านว่านะ พอขึ้นไปจิตสงบเข้าไปแล้วมันเสื่อมหายวุบ พอหายวุบก็ตั้งต้นใหม่อีก เป็นมาหลายครั้งนะแต่ผลที่สุด หลวงปู่มั่นบอกให้ยึดพุทโธนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ท่านก็เลยวางกำหนดลมหายใจธรรมดามายึดพุทโธ หายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธ แต่ว่าโอ้ตั้งต้นใหม่ หนักหนาสาหัสพอสมควร แต่พอตั้งต้นได้ดีแล้ว จากนั้นมา ประกาศในใจของตัวเองเลย ประกาศในใจเลยว่าจากนี้ไปใจของเราจะไม่เสื่อม สมาธิของเราจะไม่เสื่อม ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาตั้งต้นเดินมาได้โดยตลอด อันนี้คือหลวงตาที่ท่าน ให้พูดให้ฟังเป็นกฎเกณฑ์เป็น เรื่องราว เพราะนั้นพวกเราลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมปฏิบัติตามแนวแถว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่มั่น เราก็ควรจะมั่นใจ เพราะว่าท่านผ่านมาแล้วท่านรู้มาแล้วท่านเห็นมาแล้วมีประสบการณ์มาแล้ว ท่านจะได้แนะแนวแนะนำให้กับพวกเราเพราะนั้นพวกเราจะไปทดลอง <laughs> อย่าไปตั้งต้นใหม่เลย เดินตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ สบายใจกว่ามั่นใจกว่าเพราะท่านผ่านมาแล้วนะ นี่แหละอันนี้ก็คือเราก็ไม่ได้แยกแยะ ว่า สายหลวงปู่มั่นโดดเด่น ดีเด่น อะไรแต่ว่าผู้ที่ ภาวนา ยึดตามแนวแถว สายนี้นะ แต่เรื่องศีลและวินัยคุณธรรม ศีลธรรมจริยธรรมอย่างอื่น ก็ไปตามแนวแถวที่ กฎกติกา แต่ละครูบาอาจารย์แต่ละสำนัก มีตั้งกฎขึ้นมา แต่สายหลวงปู่มั่น ท่านยึดยังไง อย่างที่พวกเราเห็นอย่างหลวงพ่อเนี่ยยึดตามแนวแถวเนี่ยนะ ไปบิณฑบาต ถ้าองค์ไหนจะฉันอยู่ตรงบิณฑบาตบิณฑบาตไปแล้วก็ จัดอาหารแล้วก็ฉัน มื้อเดียว ล้างบาตรเก็บบาตร แล้วก็ไปเดินโยกมนั่งภาวนาปฏิบัติ ฉันมื้อเดียวเท่านั้นฉันอาสนะเดียวเท่านั้นจะไม่ฉันจุบจุบจิบจิบ จะไม่ฉันนมฉันโอวัลติน <laughs> ขนมนมเลยฉันอาหารวงอาหารว่างไม่มี ฉันแล้วก็แล้ว มื้อเดียวแล้วก็ลุกจากอาสนะแล้วก็จบ ไม่ฉันอะไรอีก เว้นเสียแต่ปานะถ้าเป็นปานะคือน้ำมัทบาล น้ำตาลเภสัชทั้งห้าเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยอันนั้นคือฉันอยู่ถ้า องค์ไหนต้องการฉันนะ คือฉันเภสัช ทั้งห้า แต่ว่าเรื่องถ้าเป็นอาหารประเภทข้าวประเภทขนมประเภทนม ประเภทถั่วเหลือง อันนี้ไม่ฉัน น้ำถั่วเหลืองก็ไม่ฉัน น้ำนมทุกประเภทไม่ฉัน ห้ามอันนี้ก็คือ แนวแถวของหลวงปู่มั่น ฉันมื้อเดียว จากนั้นเรื่องการภาวนา กับภาวนาพุทโธอย่างที่ว่า อันนั้นเรื่องศีลและวินัย ก็สุดแท้แต่แต่ละสำนักก็ไม่เหมือนกันอีกเหมือนกัน แต่วินัยบางครั้ง บางสำนักก็ ลดหย่อน ตาม ที่ตัวเอง ตามความเห็นของตนเอง แต่หลวงสายหลวงปู่มั่นเนี่ย ท่านยึดตามแนวแถวพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกพูดอย่างนั้นศีลและวินัยที่สวดในพระปฏิโมกข์ ศีล227สวดในปวดสวดมาในพระปฏิโมกข์ พระทุกองค์ต้องปฏิบัติตามนั้น ให้อยู่ในกรอบเขตนั้น ในการสวดในศีลและวินัย สรุปแล้วก็คือไม่โกหกตนเอง ในเมื่อฟังพระปฏิโมกข์ไปแล้วแต่ออกมาแล้วมาปฏิบัติออกนอกลู่นอกทางไม่ใช่อันนั้นเป็นการโกหก ทั้งที่ฟังมาในพระปฏิโมกข์ พระสวดปฏิโมกข์ตัดสมาตุนหีเอวเมตังถารยามิพวกท่านทั้งหลายอยู่คงจะสำรวม ในศีลและวินัยที่ข้าพเจ้าได้ประกาศให้ฟังนี้ เราก็สาธุในใจ <laughs> ไม่เห็นคัดค้านโอ้ย ผม ไม่ปฏิบัติตามนั่นหรอก ผมไม่เอาหรอกผมจะทำอะไรกับผมจะทำอย่างนั้นเหรอก็ไม่เห็นองค์ไหนพูดเวลาสวดปฏิโมกข์ฟังปฏิโมกข์แล้วนะ <laughs> มีแต่จบแล้วก็สาธุด้วยกันทุกคน พอลงจบนะ ลงสวดจบแล้วก็สาธุนะ อันนี้ก็คือศีลและวินัย คือเสมอกัน ไม่มีองค์ไหนที่ แนวแถวหลวงปู่มั่นก็ดีไม่ใช่ปู่มั่นก็ดีก็ต้องอยู่ในกฎอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในวินัย อยู่ในคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมจุดนี้ แต่เรื่องระเบียบกฎในวินัยในการเป็นอยู่ของพระสงฆ์ ปัดกวาดเวลาไหน เวลาบ่าย 3 โมงบิณฑบาตเวลาไหนไปพร้อมกัน แต่วัดอื่นต่างคนต่างไป บางคนไม่มีการปัดกวาดต่างคนต่างปัดต่างคนต่างกวาด ก็มี บางทีให้คนอื่นปัดกวาดให้โยมวัดปัดกวาด ตั้ง <laughs> ให้คน ให้คล้ายเขาก็ให้ ดูแล ให้จ้างบุคคลให้คนอื่นดูแลวัด ก็มี แต่วัดของเรา ทุกองค์ ต้องมี กิจวัตรข้อวัด อาจารยวัตรอุปชายวัตรเสนาสนวัตร คันธกุฏิวัตร อะไรมีวัดทั้งหลายอย่างที่ ขัน14อย่าง เพราะนั้นถึง พระสงฆ์ต้องปฏิบัติ ตามทำนองของธรรมนี้ แต่ก็มี พระบางองค์นะ พระต่างชาติก็เคยเอา เข้ามาบวชแล้วยังมีการทำการทำงานอยู่ ยังมีการปัดกวาดยังมีทำอะไร ยังมีทำงาน น่าจะนั่งภาวนาตลอด เราก็ว่าได้หลวงพ่อก็บอกว่าในพระวินัยท่านก็ว่าเรา ตามทำตามวินัย มีกฎระเบียบการอยู่ต้องรักษาความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู สาลงศาลา เราการเป็นอยู่เราก็ต้องรักษา ถ้าหากว่าเราเข้ามาแล้ว ไม่อยากจะทำอะไรเลยก็มานั่งอย่างพระพุทธรูปนี่ใช่ไหม มานั่งอย่างพระพุทธรูป ไม่อยู่ไม่ฉัน ไม่ทำอะไรเสียหายไม่ทำให้ ไม่เข้าห้องน้ำไม่ ปัดไม่ นั่นแหละอยู่แบบ อย่างพระพุทธรูปเนี่ย ก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าเรายังมาอยู่มาฉัน มาใช้ชีวิตแบบพระ มันก็ต้องทำความสะอาดมันต้องปัดกวาดเช็ดถู จะทำยังไง <laughs> เพราะเรามีชีวิตเราจะให้คนอื่นทำให้เราอย่างนั้นเหรอ ให้คนอื่นทำตนเองอยู่เฉยๆเหมือน คนสิ้นท่าคนไม่มี คนตายอย่างนั้นเหรอมันไม่ได้มันไม่ถูกพระลูกพระหลานต้องคิดนะ เราเข้ามาอยู่อยากให้คนอื่นหนักใจกับเรา ต่างคนต่างช่วยกันซึ่งกันและกันอันนี้แหละกิจวัตรข้อวัตรนะ นี่แหละถ้าจะว่าไปนะคือแนวแถวสายหลวงปู่มั่นท่านสอนกันอย่างนี้นะ ตั้งแต่หลวงพ่อบวชมาเป็นพระเล็กพระเล็กพระน้อยเป็นสามเณรมาหลวงพ่อสอนกันอย่างนี้ เพราะนั้นพระลูกพระหลานทั้งหลายเข้ามาแล้วกันนะช่วยๆกัน เวลามันว่างมันเราก็ไม่ใช่ว่าทำทั้งวี่ทั้งวันนะ ทำตอนเช้าเสร็จแล้วก็หาโอกาสหยุด ไปปฏิบัติไปภาวนา เวลากี่ชั่วโมง ตอนบ่ายมันก็ทำความสะอาดปัดกวาด พอจนก็หยุด พอตอนเย็นก็ไปหาภาวนา เราจะนั่งภาวนาทั้งคืนก็ยังได้ ก็ไม่เห็นมีอะไร เวลาจะทำการทำงานนะทำท่ามาหลองหงองแงง ทำท่าเข่งทำท่าจะภาวนา พอจะให้ภาวนาแท้ๆเลย มันทำอย่างนั้นอย่างอื่น ทำความเสียหายอย่างอื่นตั้งเยอะแยะไป ถ้าจะอ่านหนังสือศึกษาธรรมะ หรือเดินโยกมนั่งภาวนาอันนั้นก็ไม่ว่ากัน มันออกนอกลู่นอกทางคิด ระเหยลอยลมคิดแบบชั่วๆเร็วๆก็มีตั้งเยอะแยะไปหมด อันนี้เราก็ไม่อยากจะพูดว่า จิตใจของปุถุชน มันไม่ใช่จะมันเราไม่มั่นใจว่าจะดีตลอดนะ ถ้าว่าเป็นผู้มุ่งมั่นตั้งใจแล้วกิจวัตรข้อวัด เป็นเห็นเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญทั้งนั้นนะถ้าผู้มุ่งมั่นตั้งใจนะ ถ้ามันเลาะแหละ จิตใจโลกเลกโลเลแล้วนะ เห็นอะไรก็นั่นนะ สิ่งที่มันเลวนะสิ่งที่มันเลวนะคือว่าเป็นของมีประโยชน์ ไอ้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับว่าเป็นของเลวนะเป็นอย่างนั้นนะแปลว่าพระ โลกเลกโลเลนะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะพาลูกพาหลานให้ดูใจของตนเองนะที่หลวงพ่อพูดให้ฟังนี่นะ เพราะนั้นเรื่องการประพฤติปฏิบัติตามแนวแถวหลวง พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ที่ท่านพาประพฤติปฏิบัติมาแล้วนะ เป็นกิริยาที่เสร็จสวยงดงาม ท่านไม่ได้มุ่งหวังทางโลกนะลูกหลานนะ เรื่องลาภเรื่องยศเรื่องสรรเสริญในพวกเราศึกษา ใน ประวัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์มีแต่มุ่งหวัง จะชำระจิตใจยังไงจึงจะพ้นทุกข์ในวัฏสงสารจะภาวนายังไงจิตใจจึงจะเข้าสู่ความสงบ เป็นสมาธิคณิกะอุปจาระอัปปนาสมาธิและจากนั้นก็เดินวิปัสสนา เพื่อหาทางพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร อันนี้ก็คือแนวแถวหลวง พ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อเนี่ยอย่างหลวงปู่ล่าเหมือนกันท่านให้ภาวนาพุทโธเอา ถ้าหากว่าภาวนาพุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือจะภาวนากำหนด ดูจิตใจของตนเองก็ได้บริกรรมว่าเกิดดับก็ได้นะ หลวงปู่ลาสอนนะ ให้เกิด เกิดแปลว่าเกิดขึ้นมาดับก็คือตาย ถ้าหากว่า หายใจเข้ามาว่าเกิด หายใจออกแปลว่าตาย เกิดตายเกิดตายมันก็ตายนะถ้าหายใจไม่เข้าแล้วก็ใช่ หายใจไม่ออกก็ใช่ตายนะ ให้ภาวนาเกิดดับนะ ให้รู้ความเกิดความเสื่อมสรุปแล้วก็คือให้เห็นอนิจจังคือของไม่เที่ยงของตัวเองนั่นนะ ผิดไหมมันก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะ การภาวนาเกิดดับหรือว่าภาวนาพุทโธ หรือว่าพุทโธทีๆใช่ไหม เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็วางไว้แล้วกรรมฐาน40นะ เอากรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่งก็ได้40อย่างนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า พุทโธพุทโธ ธัมโมธัมโมสังโฆสังโฆ ไล่ไปถึงจนถึง40ก็ไม่ใช่อย่างนั้นอีกเหมือนกัน ไม่ใช่ไล่จะถึง40ไม่ก็ไม่ใช่อย่างนั้น ให้เอาอันใดอันหนึ่งใน40อย่างมาประพฤติปฏิบัติให้บริกรรม ทำให้จิตใจนิ่งให้จิตใจสงบ จิตใจไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านไปทางอื่น อันไหนก็ได้ กรรมฐานนั้น นี่แหละอันนี้ก็คือ การภาวนาวันนั้นพระลูกพระหลานทุกองค์นะ ที่พูดกล่าวทางนี้ทางนั้นก็ เราเป็นแนวแถวหลวงปู่มั่น สายหลวงปู่มั่นที่ท่านแนะแนวแนะนำสั่งสอน พวกพระลูกพระหลานก็ยึดตามแนวแถว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราพาประพฤติปฏิบัติมานั่นแหละนะนี่ภาวนาพุทโธนะยึดพุทโธเป็นหลัก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเวลาเดินบิณฑบาตขาขวาพุทขาซ้ายโธ อย่าไปคุยกันนะ ให้เดินตามแนวแถวกันเดินภาวนาพุทโธต่างคนต่างองค์ต่างเดิน ถ้าหากว่าเดินไปคุยกันไป เหมือนกับไปขอทานลักษณะนั้น พระไปขอทาน <laughs> ไปขอใช่มันก็เข้าค่ายเข้าขันเข้าขั้นนั่นจริงๆนะ เดินไป ครัวเคลียร์กันนะเดินไป พูดเรื่องอะไรก็ไม่ทราบมันเรื่องอะไรจะไม่พูดเรื่องอะไรยาวอะไร เป็นพระต้องให้ภาวนานะ ภาวนานะเป็นพระที่ศักดิ์ศรีของพระก็คือภาวนา เพราะในเวลาเดินบิณฑบาตให้ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อย เราจะไปหาคิดอะไร ถ้าหากว่าเดินไปคุยกันไปเกาะกลุ่มคุยกันไปจนรถเข้ามา จนหลีกไปยาก เพราะคุยกันยังไม่จบ <laughs> พวกพระอย่างนี้ มันมีไหมในวัดของเรา ถ้ามันมีองค์ไหนนะบอกนะหลวงพ่อนะ เขียนจดหมายน้อยมาให้หลวงพ่อองค์นี้พูดไม่รู้จักจบหลวงพ่อ ดูหลวงพ่อบอกนะหลวงพ่อจะบอก เพื่อเผื่อไล่ออกจากวัดอีกต่างหาก มันทำไมวะไปหากอดคอกันคุยอยู่ทั้งนอกไปหาคุยกันทำไมในวัดนะ เพราะนั้นให้พระลูกพระหลานทั้งองค์ทุกองค์นะตั้งอกตั้งใจที่หลวงพ่อพูดให้ฟัง ให้อยู่กับพุทโธนะให้ภาวนาพุทโธเป็นหลัก ถ้าจิตใจมีหลักมีกฎมีเกณฑ์แล้วอยู่ณสถานที่ใดก็ร่มเย็นเป็นสุขนะพาลูกพาหลานนะ ถ้าจิตใจของเราไม่มีกฎมีเกณฑ์จิตใจว้าวุ่นขุ่นมัว จิตใจ มีแต่ออกส่งไปทางโลกนะมันจะหาความสุขไม่ได้นะร้อนนะจิตใจร้อน ไม่มีอะไรที่จะร้อนยิ่งกว่าใจร้อนนะใจร้อนนะมันร้อนมากนะ เพราะนั้นจะให้ใจเย็นนะใจอยู่กับพุทโธจะเย็นนะทุกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเว รามาเต กันโต เนบุโต จตุวัง ภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวัน ตารายโย สุขีทิ คายโยโก ภาวะอภิวะ ทานาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโดภระโดทีโร
วันนาโดปฏิภาณโด
สุขัสสะดาตาเมธาวีสุขังสวาธิคาตติ อายุงดัตวาภลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ดีขายุยาสวาโหติ ยาทายัตปปาสติติภวตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังและดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอดไลน์ Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา